ท่านผู้ชมครับ ในขณะนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง ถึงยังพระที่นั่งทรงธรรม พระเมรุท้องสนามหลวงนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พร้อมด้วยพระบรมวงศ์นะคะ เสด็จพระราชดำเนิน ไปยังลิฟต์ทางมุข ทางด้านทิศตะวันตกของพระเมรุค่ะ เพื่อเสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปยังพระเมรุ
และบริเวณจุดนี้เป็นจุดที่มีลิฟต์อีกจุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าพระเมรุนั้นสูงจากฐานถึงระดับที่พระราชทานเพลิงสูงประมาณ3 เมตร 30 เซนติเมตร ซึ่งจะเห็นว่าสูงมากก็ควรจะถวายลิฟต์เป็นลิฟต์ยกขึ้นเฉยๆนะคะ จากข้างล่างขึ้นข้างบนไม่ได้เป็นช่องลิฟต์ค่ะ
ครับขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินขึ้นยังพระเมรุเพื่อ พระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง เปลื้องผ้าคลุม หีบพระศพนะคะซึ่ง จะมีการพระราชทานเพลิงพระศพ ดังที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการพระราชทานเพลิงพระศพ จากสมัยโบราณนั้นจะต้อง พระราชทานเพลิง บนพระจิตกาธาน โดยใช้พระโกศจันทร์ซึ่งทดแทนฟืนท่อนไม้จันทร์แต่เดิมเนี่ยนะคะ เป็นอุปกรณ์แล้วก็เป็นเครื่องมือในการพระราชทานเพลิงแบบจริงๆแต่ในครั้งนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้เตาไฟฟ้าในการพระราชทานเพลิงพระศพค่ะเป็นการประหยัดเวลาแล้วก็ สร้างความสง่างามเรียบร้อยได้ไม่ได้ผิดแผกจากการที่เฉลิมพระเกียรติยศนะคะ จุดที่หีบพระศพบรรจุอยู่นั้น เป็นทางด้านทิศตะวันออกของพระเมรุค่ะ มีฉากบังเพลิงกั้นอยู่ และมีเตาไฟฟ้าอยู่ด้านหลัง เวลาที่พระราชทานเพลิงจริงๆก็จะต้องปิดฉากบังเพลิงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ ด้านหลังของ ภาพที่ท่านชมอยู่ในเวลานี้นะคะ การที่มีพระราชกระแสรับสั่งให้เปลี่ยนแปลง ขั้นตอนวิธีการพระราชทานเพลิงพระศพนั้นยังส่งผลให้เกิดงานศิลปะที่เปลี่ยนไปด้วยคือเรื่องของฉากบังเพลิง ในการสร้างพระเมรุมาตรหรือพระเมรุแต่เดิม ในแต่ละรัชสมัย ถวายแด่เจ้านายแต่ละพระองค์นั้นนะคะจะมีฉากบังเพลิงเพียงหนึ่งชุดเท่านั้นคือปิดกั้นเพื่อมิให้ผู้ที่อยู่ภายนอกพระเมรุได้มองเห็นขั้นตอนพระราชพิธีข้างในซึ่งถือว่าเป็นการส่วนพระองค์ แต่เมื่อไม่ได้พระราชทานเพลิงหรือไม่ได้ถวายพระเพลิงบนพระจิตกาธานตามแบบโบราณ ก็จะต้องมีการสร้างฉากบังเพลิงขึ้นมาอีกชุดหนึ่งค่ะเป็นฉากบังเพลิงด้านใน ศิลปินผู้สร้างบางท่านเรียกว่าฉากบังเตานะคะแต่ก็มีลวดลายการออกแบบวิจิตรการตาไม่แพ้กันเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านค่ะ ท่านผู้ชมอาจยังจำได้ที่ครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสแก่คณะบุคคลต่างๆที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต วันนั้นเป็นวันจันทร์ที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2549 ความตอนหนึ่งว่า อายุ 80 ทีนี้สบายใจ คืออายุ 80 นี่ พี่สาวเคยบอกว่า ถึงเวลาอายุ 80 ไม่ไหว ท่านอายุ 84 ก็เหนื่อย ท่านไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวนี้ก็เลยต้องพูดถึงท่าน ขอให้ท่านสบาย และมีความสำเร็จในการรักษาตัว เดี๋ยวนี้คนที่เป็นผู้ใหญ่ ข้าพเจ้าเหลือคนเดียว คือพี่สาว และวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นที่เคารพเทิดทูนของปวงชนชาวไทย ได้ทรงส่งเสด็จ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระปิยะโสธรเชษฐภคินี หมายถึงพี่สาวร่วมอุทรอันทรงเป็นที่รักยิ่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
ร้อยเอกจิตทัศน์สอนสงครามนะคะ พระนัดดาในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระบรมวงศานุวงศ์ และพระประยุรญาต ในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เสด็จพระราชดำเนิน และเข้าไปถวายดอกไม้จันทร์ภายในพระเตาสำหรับใช้พระราชทานเพลิงพระศพจริง ด้วยไฟฟ้านะคะ ซึ่งก็เป็นการรักษาขนบประเพณีโบราณราชประเพณี เพื่อมิให้ ย่อหย่อนแต่ประการใดค่ะ ในการพระราชพิธีเมื่อช่วงบ่ายที่ท่านผู้ชมได้ติดตามการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนั้น ก็ถือได้ว่าเป็นการสืบสานโบราณราชประเพณีอย่างครบสมบูรณ์เต็มรูปแบบสมพระอิสริยยศของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ไปแล้วนะคะ ในช่วงเวลาที่ท่านรับชมอยู่ในเวลานี้ จึงเป็นการพระราชทานเพลิงพระศพจริง ซึ่งจะมีเฉพาะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์และพระประยุรญาติใกล้ชิดสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงเท่านั้นค่ะ